พามาชมนะคะ สวนสาธารณะของ อันนี้ เชียงราย นครเชียงรายนะคะ เห็นบ่ ต้องไปเบิ่งข้างในพู้น มันถึงจะสวยงามนะคะ เห็นบ่ ทีนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์มาเด้ พู้นข้างในพู้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน ช็อกโกแลต เอ๊ะ เพิ่นว่า โอเคเด้อ ให้ชม ให้ชมนิดๆ หน่อยๆ นะคะ สัก 1 นาทีเนาะ ค่อยๆ ชม มีเวลาชมเถิด ก็มีให้เดินให้ชมกันไป เฮาก็ชมเข้าไปแต่เนาะ ว่าบ่ <laughs> บรรยากาศสวยงามเนาะ เย็นดีเนาะ แล้วก็ทำคลิปขาย เห็นบ่ เขาทำคลิปขายของนี่ แล้วก็ลงช็อกโกแลตอย่างเขาก็ไม่รู้ ให้ชมบรรยากาศก่อนนะคะ ชมบรรยากาศ เดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างใน จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปพู้น ไปจอดอยู่พู้นเอา จอดอยู่แถวๆ พู้น ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ บางคนเขาก็ว่างมากัน บางคนเขาก็ยังบ่ได้มาเที่ยวกันแลงๆ เขาทำงานกันเนาะ เขาทำงานกันเด้ โอเค